สวัสดีครับ ส่องพระในบ้าน มาอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมเครื่องรางของขลังนะครับ พญาต่อเงินต่อทอง หลวงพ่อจืด แห่งสำนักปฏิบัติธรรมโพธิเศรษฐีนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตาม ขอบคุณมากนะครับ เป็นพญาต่อเงินต่อทองนะครับ ฝังพระพรหมนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ หลวงพ่อจืด สำนักปฏิบัติธรรมโพธิเศรษฐีนะครับ จังหวัดนครปฐม ก็เป็นชุดเครื่องรางที่ได้รับความนิยมนะครับ หลวงพ่อจืด ต่อเงินต่อทอง ชื่อความหมายดีนะครับ ก่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หลายปีผ่านมา หลายๆรุ่นนะครับของหลวงพ่อก็ได้รับความนิยมนะครับ จากลูกศิษย์ลูกหา ชุดเครื่องรางที่ให้ความเมตตานะครับ ทำมาค้าขาย ต่อเงินต่อทอง พญาต่อนะครับ ที่หล่อขึ้นมา หลวงพ่อจืดนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมโพธิเศรษฐีนะครับ แห่งจังหวัดนครปฐม กับพญาต่อเงินต่อทอง ก็เป็นชุดเครื่องรางนะครับ ทำมาค้าขาย มาเก็บน้ำบูชานะครับ ฝากไว้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ